ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเสียโอปอโอปอพารวยเพจจริงนะครับผมครับแล้วก็ปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่ไลนะครับงวดที่แล้ว เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ FC คลิปวันอ่าเลขออกพอดีเนาะที่เราทำคลิปกันนะครับอ่ากลับหัวให้อยู่นะครับจาก 93 เป็น 63 นะครับอ่าทางแอดมินนะกลับหัวให้อยู่บางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะอาจจะไม่เห็นว่าถูกมาได้ยังไงนะครับผมแต่ไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับอ่าแอดมินนะกลับหัวให้อยู่เป็น 63 นะครับผมนะฮะแนวทางของแม่ไหลแต่ชุด 3 ตัวเมื่อกี้ไม่มีนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยก็จะวางอ่างวดที่แล้วอ่ะวางให้ FC ดูนะครับว่าเข้ายังไงนะครับ แต่มันเป็นชุดรองนะครับ FC ครับไม่ใช่ชุดเด่น ชุดเด่นของคุณแม่จะมีแค่ 3 หางนะครับ แต่วันนั้นทางแอดมินนะกลับหัวให้อยู่เป็นวันเลขออกพอดี บางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะอ่าบางท่านอาจจะเห็นแค่ 3 ชุดแค่นั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับงวดนี้ตามให้เหมือนเดิมนะครับไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปขอแนวทางแม่ไลกันครับผมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
ก็มานำหากันบ่พ้อหลุด
โอ้ยอยู่นั่นล่ะ
ไปดำนาตั่ว
หลุยกันจักเที่ย
โอ้
ดำนา มื้ออื่นแม่ก็ไปอีก
ดำนา
มื้อนี้ก็ มื้อนี้พักก่อนมื้อนี้
ว่าบ่ให้ไปมันมีรถบ่รู้เรื่องอยู่ว่าแล้วก็เลยว่า
ตามหาโอ้ยตามทุกวันเลยเนี่ยแม่
แม่เมื่อยเนาะ
ก็เลยว่าบ่ให้ไปมื้อนี้พักผ่อนตะวันมันลา
มาพ้อแต่พ่อสมปอง
เออ
อือ แม่มีแต่งานกับงานเดะแม่อยากไปหาเงินเนาะ
โอ้ เอาทำไมรอบรอบเมื่อกี้สามตัวไม่ได้เปล่าแม่
บ่ บ่ได้ดอก
เอ
โอ้
ยว่าอยู่
วัดนานี่ค่อย
้
อืม เพิ่นบ่ให้
นั่น อ้าว มันก็ตรงอยู่เดะ เรายังผิดพลาดซื่อซื่อเนาะ
อืม กลับหัวก็ถูกไป
อืม
อือ
อืม ว่าสินี่ล่ะ อยากให้แม่ยืนยันนั่นล่ะ แต่ว่าไปมาสองสามเที่ยโค้งสุดท้ายน่ะบ่เห็น
ตามนะครับผมมาตั้งแต่เช้าก็ไม่เจอ
เออเบอร์โทรก็บ่มีเลยต่อกันบ่ได้
แม่ไปดำนาแต่เช้าพู้นน่ะ
อืม
ไปดำนาแล้วไปจ้าบัดนี้
อือดำนา บ่แล้ว มันได้แล้วแล้วหลายโพดนางเอ้ย
คันสิซื้อโทรศัพท์น้อยๆมาซั่นก็จะได้ใหม่ก็แต่ว่าคัน
โอ้
อืม
มันได้มึงก่อน
เป็นจั่งใดน้อ
อืม
อั่น
อืม
เพิ่นสิ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวตัวเลขของเป็นเป็นญาติของคุณแม่เหรอครับ
ฮะเพิ่นมีสามหาง
อืม
เป็นอืม
แม่นอยู่เดะเนาะ
แม่น
อืม
แกแกกลับหัวด้วยไหมแม่ของของญาติแม่นะ
เพิ่นซื้อเพิ่นถูกบ่
ว่าเขาถูกแล้ว
ว้า
มันถูกสามพัน
โอ้ยข้อยซื้อ
โอ
เพิ่นคือบ่กลับหัวมาให้
ปีนไปเจ้เด้
้
เราหนิ
บ่ได้กลับหัวเลยคนนี้เพิ่นนั่น
เออ
นั่นเพิ่นมีเงินนั่นพอได้นั่นเพิ่นแล้วเพิ่นก็นำเอาแต่
เพิ่นปีน
เดี๋ยว
หก หกสามเพิ่น
ซื้อยามใดกินยาม
มันอั้นแม่นบ่
ก็ได้ตั่ว
นั้น
อืม
อ
อา
เพิ่นปีน
เพิ่นได้
ืม
หัว
สามพันน่ะยายศรี
ก็ตัวเดียวกันล่ะวะ คันเว้าเนาะแม่ไรเนาะ
เออพี่สาวตัวเดียว
เก้าสามเขากลับหัวเป็นหกสามเหรอแม่
จ้า
เออ เขาเรียบร้อย เขาได้แล้ว เขาเล่นนั่นเป็น
โอ
บัดนี้เขาสิให้เราอีกโดนปานใด
้
ให้อยู่ลูก
จ้ะ
ให้อยู่ เพิ่นให้อยู่
พู้นล่ะใกล้ๆมื้อพุ่นล่ะ
ใกล้ใกล้มื้อ
ประมาณวันที่
เดี๋ยว
เป็นเลข
ยี่สิบนี่
ค่อยมาหาแม่
เลขลับมีที่มา
อืมนี่ที่มา
เขาส่งให้เลา
อืม
ป๊าด คือแม่นแท้ผู้ใดมาส่งให้เลาเนาะ
อืมโอ้ พี่น้องเขาลึงกันกับของเขาเอง
เรียกเขาเขาซื้อปนเปไปนั่นล่ะวะเขา
ฮะ
อย่าปากแรง
เขา
พี่น้องเขา
เมื่อเขาซื้อ
พี่น้องว่าซั้น
ซื้อ
โอ
พี่น้องเขาพี่
บ่ได้นั่นคือว่า
้
น้องเขาพี่น้องผัว
อืม
เออเรียกเขานั่น
เขา
พี่น้องผัว
มาเขาซื้อปน
พี่น้องผัวเขาส่งมาให้เขา
แม่น
โอ
พี่น้อง้ผัวเขา
พี่น้องของเพิ่นอีกเที่ยหนึ่ง พี่น้องทางผัว
อืมพี่น้องของผัวเพิ่นมา
ส่งมาให้เขาอีกทีหนึ่ง
อืม
เว้าแรงบ่ได้
ตัวแรงบ่ได้ เขา
มันหยังเกาะ
เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เรานะแม่เนาะ
อืม เขาสิบ่ให้เรา
เออ
โอ
ได้
เขาบ่เห็นดอกเนาะ
เขาให้ซุงวด
้
ยายศรีถูกซุงวด
เออ คือว่าเจ้าของบ่มีโชค
ว่า
บ่มีพลาดจักเที่ย
ไผไผไผแม่ไม่เคยพลาดเนี่ย
นี่พวกเอื้อยเพิ่นนี่ล่ะ
เลขเขา โอ
ว่า
้
โอ
เขาส่งกัน้มาเป็นทอดๆ
อือฮึ
อือฮึ
คือคือเลขเขาเนี่ยไม่เคยพลาดเลยเหรอแม่
อืม บ่ได้ เออ บ่เคยพลาดจักเที่ย มันเขาได้เอาเป็นหยัง
อ
เขาได้เอาดึ
ื
ม ๆ ๆ เลยเนาะ
ม
ยายศรีได้ตลอด
คักอยู่เดะ
ได้สามพันงวดนี้เพิ่นได้สามพัน
บ้า อ๋อ ก็ยังดี
อ๋อแต่แต่ว่าเขาถูกเนี่ยเขาเขาเขาถูกไม่หลายอย่างงี้เหรอครับแม่
ตัวรอง
อืม อืม
อ้าว เพิ่นก็สิฟาด 93เนาะ
เขา
เน้นแต่เก้าสามแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม มีแต่เก้าสามเก้าเจ็ด
เขาเขาเขาฉลาดก็เนาะเขาว่าเก้าสาม
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดแปดคือแม่ว่าล่ะเขาให้สาม
ก็ซื้อสาม เขาก็จะว่าหันหัวลงตัวโค้งที่ว่า
เออ
คู่
แม่นตัว
เออส่วนมากเป็นเลขสามคู่เหรอครับคุณแม่
อืม สามคู่ เขาให้สามคู่
อื
เพราะมันมีเลขสาม
ม
มันมีเลขอันนั้นเราเดะ มันมีสามตัวเราเดะ
แต่เลขสามตัวงวดที่แล้วไม่มีเขาเขาไม่ส่งมาให้เขาส่งมาเฉพาะสองตัวอย่างเดียว
อืม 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 เดี๋ยวแม่จะบอก
อืม
พ้อกันกับเพิ่นอยู่วานยายถูกเลขสามพันพู้นเดะนางไลว่าซั้นโอ้บ่
อืม
ซั้นดอก
โอ้เป็นพี่สาวจริง ๆ ของคุณแม่เลย
พี่สาวแม่นี่ล่ะ
คลานตามกันออกมาเลยใช่ไหมแม่
เอออือ พี่สาว
ถึงว่าแม่จะได้แต่ตัวเลขเนาะชาวบ้านเขาได้ด้วยไหม
อืม อืม
เขาก็ได้กันอยู่
หรือว่าแม่ได้คนเดียวโอ
เขาบอกบ่เขาบอก
้
เขาบอกก็บอกว่าพี่น้องกันจั่งซี้นะ
แต่คนใกล้ใกล้บ่
ลึ
บอก
อ๋อบอกในวงญาติ
งกันจั่งซั้น อือ
อ
อืม
ญาติเรา
ืม
คือเป็นทอด ๆมาเนาะ
อือ
เลขหมู่นี้เข้ามาจักงวดแล้วจ้ะ
โอ๊ย เขาถูกซุงวดยังว่า คือว่าแม่บ่
โอ๊ย
บ่ได้เล่นเลขอยู่
เล่นบ่เป็นก็ช่างเนาะ
อือ
อืม
อือ
โอ้
แม่ไรเพิ่นซื้อบ่เป็น
อือ
ถูก
บาด
บ่
ไปทำงาน
ทุกงวดเลย
เป็น
เอา
เออ จะไปทำงานเอา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยข่าว
เออ บ่เป็นหยังบอก FC เพิ่
เมื่อวานลูกชายก็ส่งมาให้
อืม
นไว้
แม่สามพัน
เฮาบ่มีโชคคือเขา
อื
มันจะมีโชคจักเที่ยบ่
ม บัดนี้แม่ฝันต่องวดบ่
แม่บ่ได้ฝัน
บ่ฝันว่าหยังเลยแม่นบ่ เพิ่นว่าบ่ว่า อั่น ให้ตามตัวใดต่องวดนี้
อันนี้นั่นอยู่ เดี๋ยวค่อยสิมานั่นเองดอก
บ่
อือ เดี๋ยวค่อยไปถามพี่สาวเอา
โอ
อืม ให้ FC พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะอีก
้ ครับ
อืมจะรอ
ประมาณวันที่เท่าใดแม่
บ่เกินอันนั้นอยู่ดอก เดี๋ยวแม่ไปหาอันนั้นดอก ไปหาพวกเพิ่นดอก
ให้ FC พิมพ์รอไว้
อืม
อืม
FC ก็โทรมาหาผมเยอะเยอะแม่
อืม
อืม
ตามเลขสามตัวให้หน่อยผมก็วิ่งมาตาม
อ้าว เนาะ มาหลายรอบ
โอ้เลขสามตัวเรา
เออ
แม่บ่ได้อยู่
จับยาก เลขที่บ้าออกมาสามสาม
เออ
อ้าวแม่
หกเลย
อั่น ตัวที่แล้วนี่เพิ่นให้เจ็ดแปดแล้วก็
เจ็ดแปดเจ็ด
เก้าสาม
อือเก้าสาม
แล้วก็
แล้วก็เจ็ดเก้าบัดนี้
เจ็ดเก้า
อืม
คือมันออกไปแล้วเนาะเก้าสามนี่ซะว่าตัดออกโลดเนาะมันปีนหัวเนาะ
อืม อืม ตัดออกอือปีนหัว
มันก็สิยังแต่
มันก็ถูกอยู่เดะล่ะ มันยังมันหกกับเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ
บัดยังเลขสองคู่ แม่มักตัวใด
แม่น่ะ
อืม
แม่มักสองแหล้วใจแม่ เด้อ
สองหยังแม่
สองอย่างแม่
จักสิสองหยังบ่รู้ <laughs> มันสิรู้จัก
โอ้งวดงวดนี้แม่มักเลขสองเหรอครับแม่
มักเลขสอง
อืม แม่มักเลขสอง
เอาเป็นวิ่งไปโลดได้บ่วิ่งสองเลย
วิ่งสองเลย
เนาะ
อืม
เพราะว่าแม่บ่ทันมีตัวมัก
อืม แม่นแม่
แต่ว่าส่วนตัว
อืม
ต้อง
แม่ไรชอบวิ่งสอง
อืม แม่มักสองตั่ว
สอง
ให้ FC รอลุ้น
อืม
ว่าเลขลับในวงญาติเขาสิให้มามีเลขสองบ่
อืม แม่ก็ยังรู้คือกัน มันอยู่นั่น มันได้ถามเพิ่น
แต่ว่าเขาเนี่ยถูกทุกงวดเลยเหรอครับคุณแม่
คือ
โอ้ถูกซุงวดนั่นแหล้ว
โอ้บางทีก็มีสองบ้างบางทีก็มีสามบ้าง
อืม มันนั่นกันไป
แต่ อืมแต่งวดเมื่อกี้ไม่มีสาม
อืม
อืมผมก็มาวิ่งหาเนาะ <laughs> สามสี่วันซ้อนเลย
เอ้าแม่ก็ยังบอกว่ามันมีสามอยู่เดะล่ะ บ่แม่นบ่เห็นบ่
เออ
ก็มันมีสามนะอืม
ครับ
อืมก็แม่ก็ยังว่ามีสามอยู่เดะ
งวดที่แล้วแม่ไร่ว่า แม่ว่าสิมีสามแม่ไร่เพิ่น
อือ
อื
ว่านะเออ
ม
แต่ว่างวดนี้แม่มัก มัก แม่มักสองบัดนี้
เออ
อืมเพิ่นสิได้แต่เลขวิ่ง
อืม
แต่บ่ทันจักว่าสิ
งวดนี้มีสอง
อืม
สองหยังนี่บ่จัก
จักสิสองหยังนี่รู้
จับคู่ว่าถึงจักเที่ย
อืมจับคู่วันถูก
อืม
อืม
เดี๋ยวค่อยบ่เป็นหยังดอกค่ะ
แม่ก็ยังบอกว่ามีสามอยู่นั่นแหละ
ครับ
อืม
งวดนี้มีสอง
อืม
อืม
บนหรือล่างแม่
วันนี้
พอจะรู้ไหม
ฮ้วย
มาบนบ่มาล่าง
เป็นแม่นทั้งสองข้างล่างข้างบนน่ะ
ตัวเดียวหนึงเนาะ
แม่นอยู่แม่มาสอง
ต่องวดก็บ่ฝันบ่หยังเลย
อืม แม่บ่ฝัน
แม่จะบ่ฝันเลย ส่วนมากเลขนี่สิมีเซนส์เอาบ่จ้า
อืม มีเซนส์
จะไม่ฝัน เอา KFC ที่รอเลขลับวงในนะคะ
เฉพาะญาติใช่ไหมนี่
เฉพาะญาติอืมบ่บอกที่มาแล้วเนาะมันแม่นเนาะ
บ่บอกที่มา
เขาก็บ่บอกเราเราก็
อืม
บ่บอกไผคือกัน
อืม
บอกแต่ว่าเลขมาตัวนี้
เอ้ย
มักตัวนี้
อืม
เอาจั่งซี้ซะเนาะแต่ว่าต่องวดแม่ไลน่ะมักสองหลักสอง
อืม อืม แต่ว่าเดี๋ยวแม่ค่อยอือ แม่สิบอก แม่ไปหาพี่สาวดอก ก็ค่อยถามกันค่อยรู้จัก
เออ
จั่งค่อยไปตามเอาดอกอย่าปากอย่าปาก
จ๊ะจ๊ะจุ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 แม่จุจุ
เอาแม่ช่วยนะ เอาลูกอีถ่ายรูปมาช่วยลูกอีกจักบาทนี่นี่
เออ
อันยกเฮ็ดแบบคือเขา
จุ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 แม่
โอ๊ยคืออย่าปากเลยเถอะไปเออห้ามปากโอ้
อย่าปากอย่าปาก อืมห้ามปากเด้อ FC เด้อ
อือ
เดี๋ยวจะตามให้นะครับ
เอาผู้ใด ห้ามปากหรือผู้ใดก็ได้
คือเลขของคุณแม่ถูกมาทุกงวดนะครับ งวดที่แล้วก็กลับหัวเป็นหกสามเนาะ
เอามันมัน
เก้าสามหกสามเนี่ยเนาะ
อืม
มันบ่หลายโต มันแค่สามคู่เนาะ
อืม
ลางพ่อ
แม่
อืม
มันก็เล่นหกสองนี่ล่ะนาง
อืม
แต่ว่าพ่อมันก็บ่ถูก
แม่นคุณพ่อเพิ่นเล่น62เพิ่นว่าเลขมาหก
แต่ว่าเลขมันมาเดะ
อ่า
เลขเออเลขวิ่งเพิ่นมาหกเลขพ่อ
อืม
อ
สมปองนั่น
อืม
ื
หกบน
ม
อืม
เราก็บ่ฉลาดปิ่น
บ่ฉลาด ปีน
เออเลาว่า
เออ
โอ
บ่พ้อแม่
้
งวดนี้เอาใหม่แม่งวดนี้เอาใหม่ครับ
มื้อนั้น ก็ผู้ฉลาดปิ้นเพิ่นก็สิถูกอยู่ดอกเนาะ
อืม ครับ
เอาแม่อันนี้เด้อเด็กมักแม่ยกให้แน่จ้า
คือแต่แม่นี่ล่ะเล่นบ่เป็น
อ๋อ ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
ยกขึ้นให้หน่อย อืม
อืม
วงกลมให้เลย
คือชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่ามีเส้นได้งวดที่แล้วมักสามก็ได้สาม
ครับ
เด็กวิ่งแม่ไรตัวเดียวแม่น งวดที่แล้วก็ได้เนาะค่ะมาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ
อืม
แล้วแต่ FC จะพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็น
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ไรนะครับ FC ครับผม วันนี้เอาเลขชอบของคุณแม่ไปก่อนนะครับเนาะครับ เดี๋ยวรอเลขลับอ่าญาติญาติพี่น้องนะครับ ผมรออีกทีหนึ่งนะครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ